มีเซนได้รอปวดร้ออะไรเงี้ยอ๋อแรงอยู่อะแรงอยู่เนาะครับก็ก็ผมว่ามันก็เป็นเป็นเป็นสิทธิของแต่ละคนนะครับเออแล้วเราก็ผมก็ไม่น้องก็ไม่ได้มีอะไรก็ถ่ายรูปไปเฉยๆผมถ่ายให้ด้วยครับที่งเขาบอกว่าจะตีอวดเออก็ไม่ได้อวดนะครับก็คือแค่ของเขาอยากถ่ายกับของ เขาเขาซีเรียสือเประเนะเขาโดนวิจรณ์เยอะไม่เลยครับก็ผมก็เขาก็มีแบบว่าคิดมากนิดหน่อยผมก็บอกว่าไม่มีอะไรเพราะว่ามันมันมันไม่ได้ไม่ได้มีประเด็นอะไรอะครับออแล้วก็แค่แค่ถ่าย,ย,ยารูปอะไรเงี<ม>้ยคือโอ้ก็โอกก้โอก,ก็เลือกลับนะครับบางทีถ้าถ้ามันเป็นในแง่ลบแล้วก็มันไม่ได้มีเหตุผลเลยอย่างเงี้ย <Okay. S 2> เราก็ไม่อยากจะไปรับมันครับเห็นบ้างไห ใช่แล้วก็ผมผมผมไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอยากจะแบบพูดแบบ agressive เลยนะครัก็แค่อยากจะบอกว่าเออบางทีมันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติแหละทุกคนแบบว่าไปเที่ยวบ้านกันจะถ่ายรูปะอะไรบบเงี้ยให้กำลังใจยังไงบ้างเขาแบบเรียกว่าโดนโดนอาไรวบ้าะก็ก็ให้กําลังใจเขาบอกเอออย่าไปคิดมากเลยว่าข่าวแบบนี้มันมันถ้าเราไม่ไปเทคอะไรเงี้ยมันก็เราก็เราก็ดูว่าเราเราไม่ได้ทําอะไรผิดอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรก็แค่ถ่ายรูปกับของเล่นหรือถ่ายอะไรเงี้ยแฟนเราเป็นสาวโซเชียลมีเดอ อ๋อครับก็แต่คือก็เป็นสิ่งเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสิทธิของเขาอะฮะเขาจะถ่ายที่ไหนก็แล้วแต่เขา่เเจอออคมมนต์บแล้วกระบดไหมกระบดไหมผมก็ไม่บ่นแต่ผมก็ให้กําลังใจเขานะครับก็บอกเขาว่าอย่าไปคิดมากมันมันบางทีมันก็มีอยู่แล้วแหะครับคนที่แบบชอบเราหรือไม่ชอบเราอะไรเงี้ยเออบางคนก็ถ้าได้อ่านเนีคอมเมนต์ก็ได้เห็นคนที่แบบแบบว่าเข้ามาสู้แทงก็มีบางคนก็บอกเออมันไม่ใช่นะเขาจะถ่ายก็เรื่องของเขาอเองเงี้ยเอลายเป็นไงเพราะว่าสง ว่่่าาาฝฝยยยกับเเเป็นอองโซชีลผมก็ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยที่เราจะถ่ายรูปกับของหรือว่าผมบางทีผมก็ไปถ่ายบ้านจันจีเนาะแต่คนอาจจะไม่เห็นทักเลยเออบางทีผมก็ไปยืมบ้านเขาถ่ายอะไรเงี้ยแล้วผัดกันถ่ายใช่ฮะปกติเขาพูดเป็นสิ่งแวดล้อมตลอดก็ดูบ้างอ่นะครับปกติทุกคนก็ดูครับแต่ผมก็พยายามบอกให้เขาอย่าดูเราอยิบกันได้ไหมตามไม่ได้ครับเขาจะดูเขาแล้วแต่เขาใช่ไหมครับ แล้วพอดูป okay. ุ๊บก็มานั่งเนอะก็น like ิดหน่อยครับแต่ผมก็บอกว่ามันไม่มันอย่าไปเทคซีเรียเลยถ้าหน่อยแล้วปลอยไปยังไงแล้วปลอยเป็นังไงครับป่อยังไงเราเขาหน่อยเขาถ่ายรูปให้โอเคุณเรื่องเลยเหรอใช่ถ่ายเลยใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ที่ถ่ายไปครับหน่อยกว่าเดิมครับ เอ๊ะตอนนี้เพิ่งถ่ายหนังจบฝากหนังหน่อยได้ไหมฮะได้ได้หนังเรื่องอะไรยังไงฮะหนังเรื่องไรเดอร์ฮะเพิ่งถ่ายเสร็จเลยฮะอือนี่เป็นยังไงครับเป็นยังไงก็ถ่ายกับนางเอกชื่อน้องฟรีนนะฮะโอ้แล้วก็เอ่อมีพี่อาร์ตมารุษนะฮะแล้วก็มีเซียนหลังไทยบ้านมาด้วยโอ้เป็นยังไงบ้างดูก็้แต่ฮาๆก็ก็น่าจะเฮฮากันอยู่ฮะก็เพิ่งปิดกล้องเมื่อวานเลยฮะไมได้ดูกันเมื่อไหร่น่าจะพฤศจิกายนนี้ครับเอ้ยไม่ใช่ครับท่านว่าครับโอ้ยแบบว่า เป็นหนังผีครับไรรเดอ์ผีเป็นไรเดอร์ผีตลกตลกต้องไปดูแต่ว่าเป็นเป็นหนังแบบว่าสยองขวัญนิดหน่อยแล้วเปเห็นร่วมร่วมงานกับน้องฟินเป็นยังไงครับโอ้โหร่วมงานกับน้องฟินน้องน่ารักมากครับแล้วก็น้องตั้งใจทํางานมากก็แบบเออดีดีใจมากๆได้ร่วมงานกับน้องครับเราไม่มีอะไรไปสอนเขาเราเรารุ่นพี่เราล้าเรื่องการหนังเนี่ย โชว์พึ่งเข้ามาเองก็คือน้องเขาก็เก่งของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ก็คือมีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันนะครับก่อนถ่ายอะไรเงี้ยก็แบบสร้างความคุ้นเคยรู้จักกันอะไรเงี้ยได้ข่าวได้ข่าวอะไรฮะได้ข่าวอะไรคะได้ข่าวอะไรมาได้ข่าวอะไรคะได้ข่าวอะไรมาจ้ะอ๋อครับ โอ้โหสุดๆเลยครับชื่อเรื่องกังมากครับพี่ก็เป็นเป็นที่คือกังภาษาอินโดแปลว่าพี่อะไรเงี้ยครับก็เลยกังมากก็คือทางอินโดเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์ของทาง g t s ไปครับแล้วก็ทําก็เรียกว่าโอ้ก็มีโอกาสไปดูนะครับกับพี่โต้งุูมกลับด้วยแล้วก็ได้ไปเจอไปกับน้องใหม่เาวิการด้วยแล้วก็เจอกับทีมทีมที่เป็นนักแสดงเป็นแคสของที่อินโดอะไรเงี้ยครับนี่ฉายไปแล้วครับตอนนี้เป็นร้อยล้านแล้วครับใช่ครับ เขาบอกว่าเหมือนจะเอามาไทยด้วยครับใช่ครับใช่ครับจริงจริงผมผมดีใจมากๆแล้วก็ทางประเทศแฟนๆที่อินโดเขาน่ารักมากครับตอนที่เราไปพรีเมียร์เขาแบบหูมาให้การต้อนรับแบบโรงหนังแทบแตกเลยครับแล้วก็คือโอ้เองก็แบบ ดีใจครับแบบว่าทางอินโดเขาชอบภาพยนตร์ไทยอยู่แล้วแล้วก็เรามีความคล้ายกันคือเราชอบหนังผีหรือว่าหนังที่เป็นหนังคอมเมดี้อะไรเงี้ยเออเรามีความคล้ายกันตรงนี้ฮะก็เลยเขาก็เลยจะชอบหนังเราอะไรเงี้ยครับเราก็ใครที่นึกเราว่าพี่มากครับมอสมอสเออเขาเรียกมาริโอ้คิดอยู่ครับเวอร์ชันของอินโดกับเวอร์ชันของไทยแตกต่างกันครับก็จะสนุกสนานคนละแบบครับก็เขาก็จะมีความเป็น คือความเป็นแบบอินโดเลยครับเพราะว่านักแสดงทุกคนเป็นเป็นเป็นคนอินโดหมดแล้วก็ก็จะมีความแบบว่าความเชื่อของคนอินโดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็สนุกครับดูแล้วก็รู้สึกขณะเราฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องเราอ่านซับก็ยังรู้สึกสนุกครับเออแล้วก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งครับพี่ไม่ได้อดคำถึงเรื่องที่เอาลูกบูไปรับขวัญน้องคากิครับโอ้โหอันนี้ตั้งใจใช่หรือเพราะต่อฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคือ,คอผมผมให้น้องคากิครับแล้วก็ไม่ได้ให้พ่อเนาะแล้วก็แต่คือต้องฝากพ่อไปครับเพราะว่าคากิมาเองไม่ได้แต่ก็คือก็บอกพ่อไว้อย่างเดียวเลยว่าอย่าถ่ายรูปกับลาบบุบู่ของผมราคาจะตกผมก็เลยบอกว่าให้ให้ให้ใหคากิถ่ายได้ไหม แล้วก็เซ็นเอาไว้ในกระดาษเลยว่าอย่าขายนะออของหลานอันนี้คือเขียนเป็นมรดกไปเลยว่าแบบลายลักษณ์อักษรจ้าเขาเขียนโอ้โหเขาขายง่ายคนนี้ถ <laughs> ้าเขาร้อนเขาร้อนเขามาเลย <laughs> เพอเพอเขามาขายผมคืนด้วย <laughs> ใช่ <laughs> <laughs> เขามาขายคืน, <laughs> นจะรับซื้อคืนไห <laughs> มครับเออจะรับขายคืนเราซื้อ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 ไม่รู้เขาเขาเอาภาษาลิกาไหนแต่ก็คือซื้อหมดเลย ให้ไปฟรีแต่ว่าถ้าเขาเดือดร้อนผมก็ต้องซื้อคืนเพื่อนรักเพื่อนรักะจ็คจะบอกเขาไหมถ้าเกิเขาเดือดร้อนจะขายเออเดือดร้อนแจ็คอย่าเพิ่งขายนะโทรหาโอโกนจะมีลูกเขามีเรื่องเดือดร้อนเดือดร้อนใจมาจะมีมาหนึ่งคำคำใหม่ฮะเมื่อหลานนะโอ้แลูก็แพ้หมดเลยเหรอเออลูกนะโอ้ลมีลูกแล้วเนี่ยคำนี้มาบ่อยมากตอนนี้คือแล้วถามกลับไปนะว่าลูกใครไม่ได้ถามลูกเขานี่แหละครับที่คือคำนี้ก็เพื่อนหลานคำนี้รู้สึกยังไง เพื่อหลานมันยิ่งใหญ่มากครับออคำนี้มันแบบโอ้โห,หเอาใจไปเลยคันนี้ออแล้วหลานน่ารักด้วยไงคากรีน่ารักด้วยเราคิดว่าอนาคตเราจะได้เอาเาขื่อนเขาบ้างอาจจะหมดเยอะกว่าเดิมตอนนี้ไม่น่าครับแล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอคากรีอีกน้าเลยกว่าจะโตก็ต้องอีกเยอะเลยแหละค <c ười> <c ười> าธงค่าเทอมอะไรอีกก็ไม่อีกเยอะเขาเขาพูดมาเขาพูดมาเขาเกิดแล้วหรือถ้าเดือนร้อนอะไรอย่างเงี้ย เกินมาเล่าแค่เธอผมก็บอกอะไรบูบูคืนมาเดี๋ยวครับโอ้ดีเนาะใช่เพื่อนรักเป็นเพื่อนรักโอเป็นเพื่อนรับเรียกว่าขอได้ได้หมดฮะอย่าพูดไปพี่ถ้าขค้พูดได้แล้วขอขอลูกโอ้เนี่ยให้หมดนยโอ้โหก็น่าจะให้แต่ก็ต้องดูด้วยครับเพราะว่าบางทีพ่อก็ขอเยอะแล้วไงเข้ามาลูกอีกโอ้ยหมดเลยคันเนี้ยหมดตัวนะใช่โดนพ่อหลอกแล้ว